โอเคใส่น้ำเข้าไปครับ ผมจะนับสามนะครับผมสอง คำเตือนคลิปนี้เป็นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานมันอาจจะมีคำหยาบด่าพ่อด่าแม่และคำที่ไม่เหมาะสมผมก็กราบขออภัยตรงนี้เลยนะครับและคลิปนี้อย่าทำตามถ้าใครทำตามแล้ว ก็ตามใจก็แล้วกันควรจะปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไม่สูบกัญชาและสูบมาและยาเสพติด ไอ้ฮิฮิ กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ สู่ หนึ่งพัน Subscriber ไป กันละละลานะ สวัสดีครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Teerapat Crazy Studio กันอีกแล้วนะครับผม และวันนี้ครับผมที่ผมมาถืออยู่สองอย่างเนี่ยครับผมผมก็จะมาทำมายากลให้ทุกคนดูนะครับผม แต่ผมลืมบอกชื่อคลิปนะครับชื่อคลิปนี้ก็มีชื่อคลิปว่าวิทยาศาสตร์ที่แสนรู้นะครับผมนะครับและวันนี้นะครับผมผมก็จะมาลองวิทยาศาสตร์แบบเหมือนกับว่าเอาแก้วใส่น้ำนะครับผมแล้วก็มันอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็กระดาษมันจะลอยขึ้นมาครับผมแบบเหมือนกับว่ามันจะไม่ตกอย่างนี้ใช่ โอเคเดี๋ยวผมจะดูในภาพนี้กันเลยครับผมหนึ่งสองสาม นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ มันแบบเหมือนกับว่าโคตรมายากลมากท่านผู้ชม สุดยอดมากและวันนี้ผมก็จะมาลองทำดูกันนะครับผมโอเค เริ่มจากใส่น้ำก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับนี่ก็ใส่น้ำเต็มแก้วครับผมอุ้ย เดี๋ยวผมก็เอากระดาษนะครับผมมาปิดเลย ไม่ต้อง ผมจะนับสามสองหนึ่งนะครับผมสามสองหนึ่งมา เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ โอเค อีกรอบนะครับผม เปียกมั่วไปแล้วเนี่ย โอเคใส่น้ำเข้าไปครับ ผมจะนับสามนะครับผมสอง เดี๋ยว โอเค สามสองหนึ่งมา อืม มันก็ติดกันได้ครับผมแต่ติดแต่ติดไม่ถึงวินาทีนะครับผม ดูสิครับเป็นข้อสอบผม ผมนึกว่ามันอาจจะเป็นมันไม่ใช่เป็นข้อสอบซะอีกโอ้โหทุกคนดู โอ้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับผมและคลิปหน้าเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม วิทยาศาสตร์น่ารู้คนดูน่ารักจุ๊งจุ๊ง ไม่เห็นความเบาจบจบ มันติดแม่ถึงวิเห็นไหม เห็นไหมเออเออเออ เพื่อเพื่ออะไรทุกคนเพื่อ